สงสัยว่าอาจารย์สุลักษณ์ชอบใช้คำว่าเจ๊กแทนคำว่าคนจีนนะครับ ถามว่าทำไมท่านชอบพูดว่าลูกเจ๊กเหมือนเหยียดเชื้อชาติ
คำว่าเจ๊กนี่ไม่ได้เป็นคำที่เสียหายนะครับ เพิ่งมาเสียหายเมื่อจอมพลป.พิบูลสงครามให้เรารังเกียจคนชาติจีน รัชกาลที่8นี่เอง เจ๊กนี่มันเป็นคำพูดธรรมดาภาษาหนังสือใช้คำว่าจีน นะครับอย่างเจ้าตากก็เป็นลูกจีนไหห่องเป็นต้น ผมจะเล่าความจริงให้ฟังนะครับ รัชกาลที่5เนี่ย ท่านมีพระโอรสองค์โตก็เป็นหลานข้าบดีจีน นั่นพระราชองค์โตเนี่ยทีหลังทรงกรมเป็นกรมหมื่นและทีหลังเป็นกรมพระจันทบุรีนฤนาถ รัชกาลที่5ล้อลูกท่านเลยว่าคนที่เกิดปีจอวันจันทร์เดือน7พ่อเป็นเจ้าตาเป็นเจ๊ก นี่รัชกาลที่5ล้อท่านเลยนะครับไม่ได้เหยียด อีกอย่างหนึ่งพระมเหสีของท่านเนี่ย3องค์พี่น้องกันสุนันทากุมารีรัตน์สว่างวัฒนาสวภาผ่องศรี ยายของพระเจ้าลูกเธอ3องค์เนี่ย พระเจ้าลูกเธอ3องค์นี่รับสั่งถามยายคะยายผัวยายเป็นใครท่านบอกอ๋อผัวยายเป็นเจ๊กค่ะ เป็นคำพูดธรรมดาเลย ไม่ใช่คำเสียหาย เพราะฉะนั้นผมไม่เดินตามจอมพลป.ภาษาเขียนใช้จีนภาษาพูดใช้เจ๊กไม่เห็นเสียหายอะไรเลย